ครับ เราก็ลองมาชิมดูนะครับ รสชาติมันเป็นไงครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้มาพบกับวุ้นหน้าถั่วดำนมข้นนะครับ ส่วนผสมแล้วก็มีวุ้นนะครับ ผงวุ้นนะครับ นม น้ำตาลปี๊บครับ และน้ำตาลทรายครับ แล้วเกลือ2ช้อนชานะครับ เกลือครับ แล้วก็ถั่วดำครับ ไปครับ เราไปลงมือทำกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ แล้วก็เทนมใส่เข้าไปครับ นม 1,000 กรัมนะครับ 1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวใส่วุ้นไปครับ หนึ่ง แล้วเราก็เอาไปพักไว้นะครับ ข้นเลยครับ มานมข้นไอ้ถั่วดำนะครับ ก็ใส่นมเข้าไปครับ 1 ลิตรนะครับ แล้วคนครับ คนให้วุ้นมันละลายนะครับ อาจจะดูไม่ออกนะครับ วุ้นมันละลายหรือไม่ละลายนะครับ เพราะมันเป็นนมข้นนะครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวเข้าไปครับ 2 ก้อนครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ เกลือครับ 2 ช้อนชาครับ ตาลละลายนะครับ คนให้มันน้ำตาลมันละลายนะครับ แล้วคนไปเรื่อยๆ ครับ น้ำตาลละลายแล้วครับ แล้วเราก็เอาถั่วใส่ไปเลยครับ ถั่วดำนะครับ ถั่วดำเราต้องต้มก่อนนะครับ เพราะมันนานสุกครับ ถั่วดำ ผมใช้เวลา นานมากๆเลยถั่วดำ ต้มกว่าจะสุก แล้วเราก็คนครับ นะครับ แล้วเราก็ไป น้ำตาลมันละลายครับ ถั่วก็ มันร้อนนะ ต้องรอให้มันเย็นเท เป็นฟองแล้วก็ตักฟองออกนะครับ ตักฟองมันออกเลยครับ ได้ทำหน้าของเราดูสวยสวยงามใจดี แล้วสองฟอง ซ้อนออกหมดแล้วเราก็ พักไว้ สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ เรา ให้รอให้วุ้นมันจับตัวนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนครับ วุ้นหน้า นมข้นถั่วดำก็ได้ จับตัวแข็งนะครับ อันนี้เราก็จะมาแบ่งเป็นชิ้นกันเลยครับ วุ้น นมข้นถั่วดำนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ เราก็ลองมาชิมดูนะครับ รสชาติมันเป็นไงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเมนูต่อๆไปนะครับ สำหรับเมนูงุ้นนมข้นถั่วดำก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ